การผ่าหัวใจหมูมีจุดประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อสังเกตรูปร่าง ลักษณะโครงสร้าง และส่วนประกอบภายนอกและภายในของหัวใจ 2. เพื่อให้สามารถบอกความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างและหน้าที่ของหัวใจแต่ละห้อง ลิ้นหัวใจ หลอดเลือด ที่เชื่อมต่อกับหัวใจ 3. สรุปทิศทางการไหลของเลือดผ่านหัวใจ วัสดุอุปกรณ์ ได้แก่ หัวใจหมู ถาดผ่าตัด อุปกรณ์ผ่าตัด หัวใจอยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้าง ค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อย อยู่ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจ ภายในถุงเยื่อหุ้มหัวใจ หรือเพอริคาร์เดียม มีของเหลวทำหน้าที่หล่อลื่น และป้องกันการเสียดสีระหว่างหัวใจกับปอดขณะหัวใจบีบตัว การศึกษาลักษณะภายในของหัวใจ เพื่อระบุว่าด้านใดเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวา โดยใช้มือบีบเวนทริเคิลเพื่อเปรียบเทียบความหนาของกล้ามเนื้อหัวใจทั้งสองด้าน พบว่าด้านที่แข็งกว่าเป็นหัวใจด้านซ้าย เนื่องจากผนังของหัวใจด้านซ้ายจะหนากว่าด้านขวา วางหัวใจบนถาดผ่าตัด โดยให้หัวใจด้านซ้ายอยู่ทางขวามือของผู้ผ่า จากนั้นสังเกตขนาด รูปร่างภายนอกของหัวใจ ลักษณะของเอเทรียมและเวนทริเคิล ซึ่งจะเป็นด้านหน้าของหัวใจ ให้สังเกตหลอดเลือดบริเวณผิวรอบนอกของหัวใจ เรียกว่าหลอดเลือดโคโรนารีอาร์เทอรี และสังเกตหลอดเลือดที่ต่อกับหัวใจ โดยหลอดเลือดที่มีผนังบางกว่าซึ่งต่อกับเวนทริเคิลขวา เรียกว่าพัลโมนารีอาร์เทอรี ลำเลียงเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปยังปอดทั้งสองข้างเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส อีกหลอดเลือดหนึ่งมีผนังหนาที่สุดเรียกว่าเอออร์ตา หลอดเลือดนี้จะต่อกับเวนทริเคิลซ้าย นำเลือดที่ฟอกแล้วจากปอดแตกแขนงแยกไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อสังเกตหลอดเลือดบริเวณเอเทรียมขวาจะพบว่ามีหลอดเลือดสองหลอดได้แก่ ซูพีเรียเวนาคาวานำเลือดจากส่วนหัวลำตัวส่วนบนและแขนเข้าสู่เอเทรียมขวา อินฟีเรียเวนาคาวานำเลือดจากลำตัวส่วนล่างและขาเข้าสู่เอเทรียมขวา ส่วนเอเทรียมซ้ายพบพัลโมนารีเวนนำเลือดที่ฟอกแล้วจากปอดทั้งสองข้างเข้าสู่เอเทรียมซ้าย สังเกตความหนาทั้งสองด้านของผนังหลอดเลือดที่ต่อกับหัวใจ เราใช้แท่งแก้วสอดลงไปตามหลอดเลือดแต่ละหลอดที่พบ เพื่อตรวจสอบว่าหลอดเลือดต่ออยู่กับหัวใจห้องใด ใช้กรรไกรตัดผนังของเอออร์ตาตามความยาวจนถึงโคน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมสามแผ่นวางชนกันเรียกว่าลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาซึ่งกั้นระหว่างหลอดเลือดเอออร์ตากับเวนทริเคิลซ้าย บริเวณโคนเอออร์ตานอกจากจะมีลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาแล้ว ยังมีรูเปิดเข้าสู่โคโรนารีอาร์เทอรีด้วย สังเกตได้จากการใช้เข็มเขี่ยบริเวณโคนเอออร์ตาที่มีลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาซึ่งจะพบว่ามีรูเปิดสองรู เมื่อใช้กรรไกรตัดผนังของพัลโมนารีอาร์เทอรีจนถึงโคน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลมสามแผ่นวางชนกัน เรียกว่าลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาซึ่งกั้นระหว่างพัลโมนารีอาร์เทอรีกับเวนทริเคิลขวา ผ่าครึ่งหัวใจ โดยวางหัวใจลงบนถาดผ่าตัด ให้ด้านหน้าอยู่ชิดกับถาดผ่าตัด จากนั้นใช้มีดผ่าจากปลายของเวนทริเคิลจนถึงรอยต่อกับเอเทรียม จากนั้นดึงสองส่วนของรอยผ่าให้หัวใจแยกออกจากกัน สังเกตลิ้นหัวใจระหว่างเอเทรียมขวากับเวนทริเคิลขวา จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสามแผ่น เรียกว่าลิ้นไตรคัสปิด โดยมีเส้นเอ็นหลายเส้นยึดระหว่างลิ้นหัวใจกับกล้ามเนื้อหัวใจ สังเกตลิ้นหัวใจระหว่างเอเทรียมซ้ายกับเวนทริเคิลซ้าย โดยดึงสองส่วนของรอยผ่าหัวใจให้แยกออกจากกัน จะเห็นลิ้นหัวใจมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆสองแผ่น เรียกว่าลิ้นไบคัสปิด โดยมีเส้นเอ็นหลายเส้นยึดระหว่างลิ้นหัวใจกับกล้ามเนื้อหัวใจ สังเกตผนังหัวใจทั้งสี่ห้อง ว่าความหนาของผนังหัวใจทั้งสี่ห้องแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ลักษณะดังกล่าวนี้สัมพันธ์กับการบีบตัวของกล้ามเนื้อหัวใจอย่างไร บทสรุป หัวใจของคนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ผนังของหัวใจประกอบด้วยเนื้อเยื่อสามชั้นได้แก่ 1 ชั้นเยื่อหุ้มหัวใจ 2 ชั้นกล้ามเนื้อหัวใจ 3 ชั้นเยื่อบุหัวใจ หัวใจแบ่งเป็นสี่ห้องได้แก่ ห้องบนสองห้องเรียกว่าเอเทรียมขวาและเอเทรียมซ้าย ห้องล่างสองห้องเรียกว่าเวนทริเคิลซ้าย เวนทริเคิลขวา เลือดจากส่วนต่างๆทั่วร่างกายไหลกลับเข้าสู่เอเทรียมขวา ผ่านทางหลอดเลือดเวนขนาดใหญ่สองหลอดคือ ซูพีเรียเวนาคาวา ที่นำเลือดมาจากส่วนหัว ลำตัวส่วนบนและแขน และอินฟีเรียเวนาคาวา ซึ่งนำเลือดมาจากลำตัวส่วนล่างและขาเข้าสู่หัวใจ เมื่อเอเทรียมขวาบีบตัว เลือดจะไหลเข้าสู่เวนทริเคิลขวา ผ่านลิ้นไตรคัสปิดที่กั้นระหว่างเอเทรียมขวาและเวนทริเคิลขวา เมื่อเวนทริเคิลขวาบีบตัวเลือดจะไหลผ่านลิ้นพัลโมนารีเซมิลูนาร์เข้าสู่พัลโมนารีอาร์เทอรีซึ่งนำเลือดไปยังปอดเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส จากนั้นเลือดไหลจากปอดกลับเข้าสู่เอเทรียมซ้ายทางพัลโมนารีเวน เมื่อเอเทรียมซ้ายบีบตัวเลือดจะไหลผ่านลิ้นไบคัสปิดเข้าสู่เวนทริเคิลซ้าย เมื่อเวนทริเคิลซ้ายบีบตัวเลือดจะไหลเข้าสู่เอออร์ตาผ่านลิ้นเอออร์ติกเซมิลูนาร์ซึ่งกั้นไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับ จากเอออร์ตาจะมีหลอดเลือดแตกแขนงเพื่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆทั่วร่างกายรวมทั้งหัวใจด้วย